น
ไหนมาอ่านหนังสือกัน
น ไอไอ
อ่านหนังสือ
ไอ
หัวโปกเลย
อ่านไหมเสือ
ไม่อ่าน
ทำไมไม่อ่านล่ะ
อยากจะมา
ฮะ
ดามัง
เมือง
ดอ
เมืองหล่อไหม
หล่อไหม เมืองหล่อเหมือนอะไร
ตัวจริง
เมืองหล่อเหมือนอะไรนะ
แล้วแม่
ไม่ยิง
แล้วพ่อหล่อเหมือนอะไรพ่อ
ไม่ยิง
แม่เหมือนอะไร คุณแม่เหมือนอะไร เหมือนอะไร เหมือนตัวอะไร แม่เหมือนตัวอะไร เหมือนคนสวย
โอเค
เหมือนคนสวยเหรอ
เมืองไอติมหมดหรือยังไอติมอะ
พระเจ้าไอจิม
ไอติมหมดแล้วเหรอ
บักกะ
รถอะไรหมดแล้วอะ
เดี๋ยวตุกเด็ก
ช็อกโกแลต แล้วเมืองชอบกินไอติมรสอะไร
ตุกเด็ก
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอืม
เอาแล้วตอรี่ไม่ชอบเหรอตอรี่อะ
ตุกที่
ชอบไหม
พระเจ้า
ไม่ชอบแล้วเหรอ งั้นแม่ซื้อช็อกโกแลตนะ
โต โ
อ่ะมีตัวอะไรบ้าง
บลิงโบ
ลิง ชอบไหมลิง
โบยิง
ตัวอะไรเนี่ย
ยิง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 
ไม่ใช่ลิง
อ้า
อะไรอะอะไรคอยาว
เดียว
อะไรคอยาว
ตัวอะไรคอยาว
เดียว
ตัวอะไรครับคอยาว
ตัวอะไรนะ
ไอ้นี่
ตัวอะไรคอยาว ในเมืองหล่อเหมือนอะไรนะ
ไม่ยิง
มันลิงนี่เหรอ
ไม่ยิง
มันลิงโอ้ยมัน